ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เกือบสิถ่ายคลิปบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตก มื้อเช้านี่ที่ผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งไอ้ที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้น่ะ คือมันตอนเช้ามันยังบ่ทันได้ตกพี่น้อง แล้วตอนนี้มันตกแล้ว ตกแล้วก็หยุดแล้วพี่น้อง <laughs> ดูน้ำ น้ำนี่ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยเนาะ กะพอดีมี FC เพิ่นถามมา เพิ่นถามมาบอกว่า พี่เพิ่นว่า ตัดใบข้าว 2 รอบได้ไหม ตัดใบข้าว 2 รอบได้ไหม ก็คือตัดในช่วงนี้ ช่วงกลางเดือนกรกฎา แล้วก็ไปตัดอีกทีหนึ่งช่วงกลางเดือนสิงหา มันได้ไหม เพิ่นถามมา เพิ่นก็บ่เคยตัด อันนี้นี่ผมสิพูดจากประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดมา ก็คือพี่น้อง ตัดใบข้าวนี่ มันตัดได้หมดเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็น 2 ครั้งหรือ 3 ครั้ง ในรอบปีเนี่ย แต่พี่น้อง ผมไม่แนะนำให้ตัดหลายครั้ง ไม่แนะนำให้ตัด 2 ครั้งแล้วก็ 3 ครั้ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอิหยัง เพราะว่า สมมุติว่า พี่น้อง สมมุติว่าถ้าเราปลูกข้าวในช่วงเมษา พฤษภา นับมาจนถึงไอ้สิงหา มันก็ 2 เดือนกว่า แม่นบ่ 3 เดือน พอทีนี้ถ้าเราตัดในช่วงนี้ กรกฎาเนี่ย สมมุตินะ ถ้าเราหว่านพฤษภา มิถุนา นี่กรกฎา ช่วงนี้มันก็ข้าวมันก็ <coughs> มันเหมาะแก่การตัดแม่นบ่ 2 เดือนครึ่งแล้ว แต่พี่น้อง ผมไม่อยากให้ตัดเพราะอะไร เพราะว่าเวลาตัดข้าวนี่ พี่น้องจะต้องใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไปอีก แล้วอีกอย่างนี่ หญ้าในช่วงนี้มันยังไม่แก่ แล้วข้าวนี่มันยังหัวปีอยู่พี่น้อง มันยังหัวปีเกินไป ก็คือข้าวมะลิ 105 ก็เหมือนที่บอกมันออกดอกเก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกานะพี่น้อง ถ้าเราตัดในช่วงนี้ใช่ไหม สมมุติว่าหญ้ามันเยอะแล้วเราไปตัดนี่ แล้วหญ้ามันยังไม่แก่ มันก็ขึ้นคือเก่าพี่น้อง มันก็ขึ้นเหมือนเดิม พอมันขึ้นเหมือนเดิมปั๊บนี่ เฮาสิไปตัดในช่วงกลางสิงหา ข้าวมันก็ยังไม่ถึง 2 เดือน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราตัดข้าวปุ๊บเนี่ย ข้าวมันก็เปรียบเสมือนว่านับหนึ่งใหม่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้าวมันจะกลายเป็นสาวอีกรอบหนึ่ง ข้าวมันสิกลับมาต้นอ่อนอีกรอบหนึ่ง กลายเป็นนับหนึ่งใหม่ พอเราตัดรอบสองปั๊บนี่ ในช่วงกลางเดือนสิงหา กลายเป็นว่าเราตัดข้าวอายุข้าวแค่ 1 เดือน เพราะอะไร เพราะว่าเรานับหนึ่งตั้งแต่กลางเดือนกรกฎา หลังจากที่เราตัดรอบแรกไป เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็กลายเป็นสิ้นเปลืองสองรอบพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราตัดแล้วไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ย เทิงหญ้าเทิงข้าวขึ้นคือเก่าพี่น้อง แล้วอีกอย่างหญ้ามันยังไม่แก่ ถ้าเราตัดช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่แนะนำให้ตัดพี่น้อง ถึงข้าวมันจะได้ 2 เดือนหรือว่า 3 เดือนแล้วก็ตาม คือผมสิบ่แนะนำให้ตัด เพราะว่าอะไร ถ้าตัดในช่วงนี้นี่ หญ้ามันบ่ทันแก่ หญ้ามันสิขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นเหนื่อยสองรอบ เจ้าต้องลงทุนสองรอบ เพราะว่าตัดข้าวนี่ ถ้าคุณตัดข้าวรอบแรก คุณไม่ใส่ปุ๋ยปั๊บนี่ หญ้ามันสิขึ้นแซงข้าว หญ้ามันจะขึ้นแซงข้าวเลยนะ พี่น้องอย่าหวังว่าข้าวมันจะขึ้นแซงหญ้านะ ถ้าได้ตัดรอบแรกแล้วไม่ใส่ปุ๋ยนะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดข้าวนะ เราต้องลงทุน พอลงทุนปุ๊บนี่ พี่น้องจะยอมลงทุนสองรอบเหรอ แล้วอีกอย่างนะ อายุข้าวมันบ่ได้ สำคัญที่อายุข้าวมันไม่ได้นี่แหละ ถึงตอนนี้น่ะ ข้าวมันจะได้ 2 เดือนก็ตาม กลางเดือนกรกฎาเนี่ย ข้าวมันได้ 2 เดือน 2 เดือนหรือว่า 2 เดือนครึ่ง มันอาจจะได้ อายุข้าวอาจจะได้ แต่ว่าความเหมาะสมพี่น้อง ความเหมาะสมของข้าวไวแสงนี่ ผมสิบอกสิย้ำอยู่เสมอว่าถ้าคิดจะตัดใบข้าวนาปี ไม่ว่าจะเป็นข้าวมะลิ 105 หรือว่าข้าวเหนียว กข 6 นี่ เวลาจะนับหนึ่งให้ข้าวนี่ต้องไปนับในช่วงต้นเดือนสิงหาหรือว่าปลายเดือนนี้เท่านั้น ตัดทีเดียวจบเลย หญ้าก็แก่ ข้าวก็แก่ ตัดทีเดียวรอบเดียวจบเลย ไม่ต้องลงทุนหลายรอบ ถ้าเจ้าไปตัดช่วงนี้นะ ผมเชื่อเลยหญ้าขึ้นเหมือนเดิมพี่น้อง หญ้าขึ้นคือเก่า เพราะว่าบางที่ก็หญ้ามันยังไม่แก่ แล้วน้ำมันยังไม่นิ่งพี่น้อง ช่วงนี้น้ำมันยังไม่นิ่งนะ มันอาจจะตกมาบ้าง แล้วมันก็แห้งไปอีก มันไม่เหมือนไอ้ปลายเดือนกรกฎาหรือว่าต้นเดือนสิงหาเด้ คือต้นเดือนสิงหานี่ น้ำมันนิ่งแล้ว คือมันจะไม่แห้งแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเทคนิคการตัดข้าวนี่พี่น้อง คือหลังจากตัดข้าวภายใน 1 เดือนเนี่ย น้ำนี่ห้ามแห้งเด็ดขาดเลยนะ น้ำห้ามแห้งเด็ดขาด เพราะว่าถ้าน้ำแห้งปั๊บนี่ หญ้ามันสิแซมขึ้นมาคือเก่า เพราะฉะนั้นนี่ ช่วงนี้นี่ เป็นทุกปีนะพี่น้อง เป็นทุกปีนะ ช่วงไอ้กลางเดือนกรกฎาจนถึงปลายเดือนกรกฎา คือน้ำในนามันจะไม่นิ่ง เดี๋ยวมันก็แห้ง บางทีฝนมันอาจจะทิ้งช่วงอีกก็ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเอาให้ชัวร์ที่สุดก็คือ ตัดในช่วงไอ้ต้นเดือนสิงหา หว่านปุ๋ยซะก่อน แล้วก็ตัด แล้วก็เบิ่งน้ำ ดูน้ำ ขังน้ำ ห้ามไม่แห้ง สำหรับใครที่ถามมาบอกว่าขอตัดสองรอบได้ไหม ผมไม่แนะนำพี่น้อง ไม่แนะนำให้ตัดสองรอบ บ่แนะนำเลย รอตัดรอบเดียวดีกว่าพี่น้อง ใจเย็นๆ ทำข้าวนาปีอย่าไปรีบร้อน เรารีบไปมันก็บ่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ยังไง ตัดช่วงนี้ เรานับหนึ่งช่วงเนี้ย พอไปถึงช่วงไอ้กลางเดือนสิงหา ข้าวมันก็สูงชะลูดเหมือนเดิม พอมันสูงชะลูดนี่ มันก็ไม่ได้ออกรวงเหมือนเดิม แล้วพอไปถึงโน่นกันยาตุลาโน่น ข้าวมันสูงแฮงพี่น้อง ข้าวมันสูงมาก มันสมบูรณ์มากจนเกินไปนะ มันสิเฮ็ดให้ข้าวนี่มันล้มพี่น้อง สำคัญนี่สาเหตุหลักๆนี่ สาเหตุหรือว่าเหตุผลเพราะอะไรเราถึงตัดใบข้าวนี่ สาเหตุที่ 1 ก็คือ <coughs> กำจัดหญ้า กำจัดหญ้า สาเหตุที่ 2 ก็คือกำจัดใบ แม่นบ่ กำจัดใบข้าว สาเหตุที่ 3 ก็คือกำจัดเพลี้ย สาเหตุที่ 4 ก็คือจำกัดความสูงของต้นข้าวพี่น้อง จำกัดความสูงของมันที่เราตัดนะ ถ้าเราไม่ตัดนี่ ถ้าเราปลูกข้าวเร็วช่วงเมษาพฤษภานี่ ข้าวมันสิสูงแฮงพี่น้อง มันเฮ็ดให้ข้าวล้ม สำหรับเอฟซีที่ถามมาว่าตัดใบข้าวสองครั้งได้ไหม กะผมบ่แนะนำเด้อพี่น้อง ผมไม่แนะนำนะ ถ้าไม่จำเป็น จำเป็นแนวใด ก็อย่างเช่นว่ามันมีหญ้าขึ้นท่วมข้าวสุดๆนะ อันนั้นนะตัดได้ ถ้ามันท่วมแบบสุดๆเลยนะ แต่ถ้าแบบเนี้ย ถ้ามันท่วมลักษณะแบบนี้เฉยๆนี่ แบบเนี้ย แบบนี้นะไม่ต้องไปสนใจมันพี่น้อง รอดีกว่า รอตัดเทื่อเดียวดีกว่า รอใส่ปุ๋ยลงทุนทีเดียวจบเลย เหนื่อยครั้งเดียวพอพี่น้อง อย่าไปเหนื่อยสองรอบสามรอบ คือผมเห็นหลายคนบอกว่า โอ๊ย ผมตัดสองรอบก็ได้ ตัดสามรอบก็ได้ อย่าไปเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง ข้าวมันบ่ทันแก่แล้วไปตัดอีก แม่นบ่ เหมือนเราตัดไอ้เมษา เอ้ย เราหว่านเมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎานี่ ข้าวมัน 3 เดือนแล้วนี่ ข้าวมัน 3 เดือนแล้วเนี่ย แต่ถ้าเราไปตัดช่วงกลางกรกฎาเนี่ย แล้วเราจะไปตัดอีกรอบนึงในช่วงไอ้กลางเดือนสิงหาแบบเนี้ย มันระยะเวลาข้าวมันทำสาวมันแค่ 1 เดือนนะพี่น้อง ข้าวมันยังอ่อน เพราะฉะนั้นผมไม่อยากลงทุน ไม่อยากให้พี่น้องลงทุนแล้วก็เหนื่อย เสียเวลาเปล่าๆพี่น้อง รอดีกว่าพี่น้อง รอดีกว่า ใจเย็นๆพี่น้อง ใจเย็นๆเด้อ เฮ็ดนาปี ใจเย็นๆ ฮอดเวลาจั่งตัด โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน ตัดรอบเดียวพอ ส่ำนี่ล่ะ